โอ้ยภาษาไม่มีวรรณยุกต์ <laughs> ลุงก็ยอมนะจ๊ะ <laughs> ไม่เป็นไรไปต่อถึงจะยอมก็พอจะดำน้ำไปได้อยู่เนาะ <laughs> คน ตุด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 หนูชอบมากๆเลยค่ะเวลาแพนิคกำเริบ ชอบเข้ามาฟังคลิปของลุง อ๋อคุณแพนิคกันแล้วกัน <laughs> ดีไหม โอเค แพนิคมันอะไรเนาะโอเคพอจะนึกออกครับ แปลว่ากลัวนู่นนี่นั่นสารพัดกลัวตัวสั่น ใช่ไหม บางทีหายใจไม่เต็มท้องเต็มทรวงบางทีตัวเย็นเจี๊ยบไปทั้งตัวเลยอย่างเงี้ย นะได้ยินเสียงอะไรที่มันแปลกปลอมเข้ามาทั่วๆไปก็โอ้โหตัวหดเลย แต่เวลาได้ยินเสียงลุงเคาะเป้ง ทำไมถึงเฮ้ย มันคนละขั้วโลกเลยระหว่างแพนิคกลายเป็น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ่ะคำว่าเฮ้ยเฮ้ยก็ไม่มีภาษาเนาะแต่มันรู้ได้ด้วยส่วนตัวเพราะเป็นฟังฟังความรู้สึกที่มันค่อนข้างจะเก็ตเลย อะไรกันนะกันนะประมาณนั้นนะโอเคยินดีด้วยครับที่ได้มีความรู้สึกเช่นที่ว่านี้ลุงก็มีเจตนาที่อยากจะให้ทุกคน ได้รู้ได้เข้าใจในส่วนตัวของตัวเองเวลา เวลาซึมเศร้าเวลาอะไรต่างสารพัดที่มันเปลี่ยนไปมันลอยไปเลยทำไมถึงหายไปว่าความรู้สึกเนี่ย เมื่อไหร่มันจะกลับมาอีกทีนึงพอเวลามาเจอเสียงลุงก็ให้มันก็กลับมาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลิศประเสริฐในยุคสมัยนี้นะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นจะบอกว่าไงต่อ ก็ด้วยความยินดีหลายคนหลายท่านที่ได้รับสิ่งเหล่านี้ ก็เพราะด้วยเหตุตรงนั้นแหละจึงทำให้ลุงกับคณะทำงานในการทำงานเชื่อมั่นในเกิดส่วนตัวนะว่ามีการทุ่มเทมากกว่า ใครๆในยุทธจักรกันแล้วกัน ที่จะไลฟ์สดบางทีตีสามตีสี่ตีห้า ลุงก็ยังพยายามที่อยากจะให้ คนอยากดับอย่างน้อยก็อยากจะให้นี่คือความว่าอยากอยากเพราะฉะนั้น ลุงก็พิจารณาเรียบร้อยแล้วว่า ผู้ได้ นะก็คือผู้ที่อยู่หน้าจอได้ มากกว่าที่จะเสียเพราะมันไม่ได้สูญเสียอะไรเลยใช่ไม่ใช่ยกเว้นความรู้สึกบางคนก็เขาก็สูญเสียเหมือนกันนะ ความจริง นะอันน่ะบางคนเขาสูญเสียความรู้สึกของเขา แต่ฟังเราดีความรู้สึกผมบอกว่ามันน่าจะ เป็นสิ่งที่ประเสริฐเลิศสแมนแตนยินดีด้วยครับชาวแพนิตทั้งหมดถ้าหากว่าได้ยินเสียงดัง เก่งของลุงบัลลังก์ก็แปลว่าเฮ้ จบข่าวครับท่าน